นี่เป็นวิดีโอส่วนหนึ่งในงานแต่งของหลานนะคะ วันนี้เป็นงานวันสังคีตกับงานหมั้นจัดด้วยกันไปเลย คืนหนึ่งนะคะ ในระหว่างงานเนี่ยเขาก็จะมีทั้งของว่างแล้วก็จานหลักให้ทาน แต่วันนี้แม่หญิงจะนำเสนอเป็นของว่างนะคะ ที่กำลังเห็นในภาพนี้คือชาร์ตค่ะ ในกระทะนี่คือติ๊กกี้ติ๊กกี้ชาร์ตนะคะ ก็เป็นอาหารยอดนิยม อาหารว่างยอดนิยมในงานแต่งแทบจะทุกงาน ตัวนี้เป็นปาปรีชาร์ตค่ะ แผ่นแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็เอามาใส่เครื่องต่างๆ ผักหอม ชัตตานี ผักชี แล้วก็เครื่องเทศ อร่อยดีเหมือนกัน กินก่อนกินข้าวสำหรับคนอินเดียนะคะ เขาจะมีแบบอาหารออเดิร์ฟเพื่อให้ทานก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปจานหลักทีหลัง แต่สำหรับแม่หญิงอะไม่ไหว แค่อาหารว่างฟาดไปก่อนนี้ก็อิ่มแล้ว กว่าจะถึงอาหารจานหลักก็ท้องเต็มแล้วนะคะ เนี่ยเสน่ห์ของอาหารอินเดียก็คือเขาไม่รู้ใส่อะไรมากมาย ไม่ใช่ไม่รู้นะ รู้ แต่พูดถึงว่าทีละน้อย ทีละหน่อย ทีละหน่อย ใส่มาซาล่า ใส่เกลือ ใส่เอ่อจีรา ผงยี่รา ผงเอ่อมาซาล่า พริกป่น ชัตตานี่ ชัตตานี่มีทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน ก็จะใส่ทีละหน่อย ทีละหน่อย ทีละหน่อย เออ มันคือเสน่ห์ในการปรุงอาหารของเขานะคะ แต่ละคนเขาจะให้เป็นจานเล็กๆนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยทานได้หลายอย่าง ไม่ใช่จัดมาให้เต็มจาน กินจานเดียวก็อิ่มแล้ว แล้วน่ากินมากเลยอ่ะแม่หญิงติดใจมากเลยจานนี้ไปกินสองรอบ กินแล้วเขาทำให้ประมาณ สามสี่ แผ่นเล็กๆ ไม่พอบอกว่าขอเยอะหน่อย อ่ะ มาตรงเคาน์เตอร์ปานิปุรีบ้าง อาหารว่างยอดนิยมนะคะ กินกันก่อน รสชาติก็ตามแล้วแต่คนทำนะคะ แต่ละที่ไม่เหมือนกัน แต่ละคนทำก็ยังไม่เหมือนกัน แล้วแต่เลย เป็นเมนูที่สร้างสีสันให้กับงานนะคะ ถ้างานไหนไม่มีปานิปุรีเนี่ย คนก็จะมอง เฮ้ย ไม่หนุกเลย มันต้องมีอะไรกินแบบนี้ อืมคนเสิร์ฟก็เสิร์ฟไม่หยุดนะคะ ดีหน่อยใส่ถุงมือเนี่ย คนเสิร์ฟก็ไม่แสบมือด้วย น้องแซมก็ไม่พลาดนะคะ